หลายๆคนที่กำลังคิดว่าจะอ่านหนังสือเล่มนี้ดีไหมคือเนี่ยผมคิดว่าอย่างแรกเลยครับการบรรยายเนื้อเรื่องรวมถึงการทั้งการแต่งของฟร็องซัวส์ โมริยัครวมถึงการแปลของคุณวัลยา วิวัฒน์ศรเนี่ยคือดีมากๆการพรรณนาทั้งบรรยากาศของเนื้อเรื่องการใช้ภาษาที่มีความสละสลวยใครที่ชอบหนังสือแนวคลาสสิกแล้วก็อยากอ่านหนังสือแนวที่มีภาษาที่สวยงามเนี่ยผมคิดว่าเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่ทำได้ดีในจุดนี้มากๆครับ2ก็คือว่าใครที่เคยอ่านหนังสือที่ชื่อว่าจุมพิตสีขาวเนื้อเรื่องเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้ต่อจากตัวเล่มนั้นนะครับแต่ว่าจะเป็นเหมือนภาคอีกภาคหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับญาติของตระกูลเปรูแอร์ครับ3คือใครที่กำลังตามหาหนังสือคลาสสิกที่มีความได้เห็นถึงความรักได้เห็นถึงความขัดแย้งบางอย่างที่อาจจะเป็นพล็อตเรื่องจำเจระดับหนึ่งครับเรื่องของแม่สามีกับลูกสะใภ้แต่การบรรยายในเรื่องเนี่ยมีการทำได้ พิถีพิถันแล้วก็ทำให้เราได้เห็นถึงแก่นแท้ของจิตใจของมนุษย์มากขึ้นผมคิดว่าเล่มนี้เนี่ยเป็นเล่มที่น่าสนใจในการที่จะซื้อหยิบมาอ่านครับ